เอ่อวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เรื่อง มันทำไมไม่ไปอ๋อ โอเค เนื้อหาวันนี้ครับก็จะมีการเขียนโปรแกรมแบบ sequential นะครับหรือการเขียนโปรแกรมแบบตามลำดับนะครับแปลเป็นภาษาไทยนะครับโหลดของเดิมสร้างของใหม่ นะครับแล้วก็ไฟกระพริบวิบวิบวับวับนะครับ ใช้สายครับใช้สาย นะครับ ใครที่ได้สายมาก็เตรียมตัวรับเอ็กต้าไปนะครับไม่ได้ ใช้คำว่าเตรียมตัวนะครับจะได้ไม่ได้อีกทีหนึ่งนะครับทำแลบทันไหมนะ โอเคครับการเขียนโปรแกรมแบบตามลำดับครับคืออะไรครับการเขียนโปรแกรมแบบ sequential นะครับ sequence นะครับคือการเขียนโปรแกรมตามคำสั่งขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับเรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ทีละบรรทัดเหมือนเราอ่านหนังสือนั่นแหละนะครับจะไม่มีการโดดไปหน้าไหนหน้าใดหน้าหนึ่งข้ามไปหน้านั้นหน้านี้อะไรจะไม่มีนะครับแล้วก็ พวกนี้นะครับเข้าใจง่ายนะครับทำจากบนลงล่างอยากให้มันทำอะไรก็ทำตามนั้นแหละ นะครับ รูปแบบการทำงานของเขานะครับก็จะเริ่มต้นแล้วก็ไปที่ statement ที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็จบนะครับอันนี้ sequence จากบนลงล่างก็ตามบรรทัดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอันนี้คืออ่า flowchart มาดูการโหลดของเดิมการสร้างของใหม่ ทุกคนเปิด Arduino ไอ ดี อี ครับ สัปดาห์ที่แล้ว ขอแสดงความยินดีกับคนที่มี lab สามอยู่ในมือนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้เจอคือ lab สี่ต่อเนื่องกับ lab สาม ก๊อป lab สามมาวางครับส่วนใครที่ไม่มี lab สามยังทำไม่เสร็จ lab สี่จะเป็นปัญหาครับเพราะว่าต้องพิมพ์โค้ดตามเยอะอยู่ นะครับเอาละครับ หลังจากเปิด Arduino ไอ ดี อี ครับนักเรียน ก็ นะครับคลิกไอคอน Arduino ไอ ดี อี ครับมันก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมา ฟึบ อ่าแล้วก็นักเรียนให้เปิด Google Chrome ด้วยนะครับเปิด Google Chrome ทิ้งไว้ด้วยนะครับเปิดสลับกันไปสลับกันมาประมาณอย่างนี้นะฮะ เปิดปุ๊บนะฮะอ่าแล้วก็กลับมาที่ Arduino ไอ ดี อี จากนั้นครับเราจะมาคลิก Sign in ครับด้านล่างซ้ายมือครับ Sign in to Arduino Cloud นะครับมันก็จะเด้งมาที่ Arduino เอ่อ Google Chrome ครับจากนั้นครับถ้าเราล็อกอินแล้วก็จะข้ามหน้านี้ถ้ายังไม่ล็อกอินก็กดล็อกอินเข้าไปที่ Gmail นะครับนะฮะ จากนั้นก็จะโผล่กลับมาที่ Arduino ไอ ดี อี ครับนักเรียนก็จะสามารถกดซ้ายมือครับที่เป็นรูปโฟลเดอร์ครับจะมีรูปเครื่องคอมพิวเตอร์กับรูปคลาวด์นะครับสี ขาวๆนะครับจากนั้นจะเห็น lab สามของเดิมนักเรียนนะครับ กดดาวน์โหลดมันด้วยการกด pull sketch นะครับกด pull มันลงมานะฮะ กด pull sketch นะครับแล้วก็กด pull P U L L ครับมันก็จะโหลดลงเครื่องโหลดลงเครื่องเสร็จยังไม่เปิดครับต้องดับเบิลคลิกเขาก่อนครับดับเบิลคลิกติ๊กติ๊กครับ ดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บ ก็จะเห็นโค้ด lab สามเดิม ครูจะพาก๊อปครับ จะก๊อป lab สามเอาไปไว้ที่ lab สี่ครับ วิธีการครับ เช็คว่าเป็น lab สามนะ เป็น lab สามนะครับ ตรงนี้ lab สามเดิมที่เราทำเสร็จนะครับ บางคนมี lab สามเดิมแต่ทำไม่เสร็จนะครับ edit ครับ คลิก edit แล้ว select all ครับ เลือก select all จากนั้นคลิก edit อีกทีหนึ่งครับ เลือก copy ครับนะฮะจากนั้นครับมาคลิกที่ new cloud sketch ครับ เพื่อที่จะสร้าง lab สี่ครับ พิมพ์เข้าไปครับ lab ศูนย์สี่ขีดสี่หนึ่งสามครับ ขีดตามด้วยเลขที่กลุ่ม ย้ำว่าเลขที่กลุ่มนะครับ เลขที่กลุ่มนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ มันก็จะสร้าง lab ศูนย์สี่ขีดสี่หนึ่งสามขีดตามด้วยเลขที่กลุ่ม จากนั้นครับ ไปที่สงสังเกตว่าต้องเป็น lab ศูนย์สี่ขีดตามชื่อไฟล์ของเรานะครับ ไปที่ edit ครับ เลือก select all ครับ จากนั้นก็ edit อีกครั้งหนึ่งครับ เลือก paste ครับ เพื่อเป็นการวางโค้ดครับ เสร็จแล้วอัปโหลดครับ ด้วยการกด push ครับ กด push sketch ครับ เพื่อเซฟมัน push sketch เพื่อเซฟครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ คลิกเลยครับ push sketch นะครับ ตามคลิปนะฮะ จากนั้นคลิกสามจุดสามจุดครับ เลือกแชร์ครับ เลือก Public ครับ แล้วก็เลือก Copy ครับ เอาไปวางไว้ไหนๆ ไม่รู้นะ กระดานส่งงาน อ้าว กระดานส่งงาน ดับเบิลยู ศูนย์สี่ ต้องเป็น ดับเบิลยู ศูนย์ห้า เดี๋ยวเนาะกูแก้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กระดานส่งงาน ดับเบิลยู ศูนย์ห้าก๊อปมาแล้วเอามาวางในลิงก์ Arduino ไอ ดี อี ได้เลยนะครับก๊อปแล้วมาวางในลิงก์ Arduino ไอ ดี อี ได้เลยนะครับ อาจารย์มันวางไม่ได้แป๊บหนึ่งบันทึก โอเค ใครยังวางไม่ได้อยู่กด refresh หน้านี้หน้ากระดานตัวนี้ใหม่นะครับ แล้วก็วางได้เลยนะครับนี่นะครับลิงก์ Arduino ไอ ดี อี วางตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์คลิปนะครับ ที่จะให้ส่งแลบนะครับ ลิงก์คลิปที่จะให้ส่งแลบนะครับ เอาละครับ คราวนี้ครูกลับมาดูที่ แลบศูนย์สามครูอยู่ไหน lab ศูนย์สามครูครูคลิก edit นะ select all edit copy อ่ะครูยังไม่ได้ copy นะครับ กลับไปที่ lab ศูนย์สี่ ครู ครูสร้างไว้แล้ว select all paste อ่ะได้โค้ดมา ตอนนี้เราพร้อมกันที่ตรงนี้แล้ว คราวนี้อ๋อครูยังไม่กด ครูยังไม่กด push push เก็บไว้ก่อน ฟึบ push เก็บไว้ ด้านขวามือก็ใช้ได้ อาจารย์ครับ เมื่อกี้มือลั่นครับอาจารย์ อาจารย์บอกช้าไป อาจารย์พูดช้าไปมือผมเร็วกว่าปากอาจารย์อีก อ่าผมใส่เลขที่ตัวเอง แทนที่จะเป็นเลขที่กลุ่ม แก้ชื่อยังไงครับ วิธีการแก้ชื่อ lab ศูนย์สี่ครับ ใช้เลขที่กลุ่ม คลิกที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ ด้านขวามือ ดูครับว่าเราแก้ตรง lab ศูนย์สี่จริงไหม จุดสามจุดครับ แล้วเลือก rename จากนั้นก็แก้ไขชื่อเลยครับครูขออนุญาตแก้เป็นห้องเราแล้วกัน กดโอเค continue แล้วเดี๋ยวมันก็จะโหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ refresh กลับมา ดูชื่ออ่า lab ว่ามันเปลี่ยนหรือยังนะครับ ดูชื่อเปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนแล้วคือจบครับ ใช้งานได้ ย้ำ ย้ำ ย้ำมาก ๆ ตรงนี้ต้องเป็นชื่อแลบเรา ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ นักเรียนจะส่งโค้ดไม่ได้นะครับ นักเรียนจะส่งโค้ดไม่ได้ ตรงนี้เป็นชื่อแลบเราครับ ตรงนี้ จะเป็นชื่อแลบเรา อาจารย์ครับ มือลั่นอีกแล้ว มือบอลจริงนะเราเนี่ย ตีมือไว้หน่อยทันไหมอาจารย์ครับ พอดีว่าผมกด New Cloud Sketch ไปสองรอบ มันขึ้นมา แล้วผมมีความรู้สึกว่าผมอยากลบมันทิ้งอาจารย์ทำไงดีอะโอเค เป็นหน้าที่ของครูที่ต้องพาเธอลบแล้วเนาะครูจะลบ Labbot ศูนย์หก ของครูทิ้งแล้วกัน อันดับแรกครับ กด Pull Sketch ก่อน Pull Pull Sketch ก่อน จากนั้น double click ครับ ให้มันเปิดไฟล์ขึ้นมา อันนี้คือวิธีการลบนะครับ ฟึบ แล้วก็คลิกที่จุดสามจุดนี้ครับ แล้วเลือก delete ครับ แล้วเลือก delete เลย จุดสามจุดขวามือแล้วเลือก delete ก็จะหายไปครับ LabBot ศูนย์หก จะหายจากฝั่งซ้ายมือครูไปเลย กดโอเคนิดนึง หายไปแล้วครับ อ่ายังไม่หาย ชึบหายไปแล้วนะครับ LabBot ศูนย์หกหายไปจากหน้าจอของครูเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะใช้งานอันอื่นครูเหลือไว้ลบห้องอื่นแล้วกันเนาะ เอาไว้สอนห้องอื่นลบนะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมา ขั้นตอนนี้ครับ นักเรียนทุกคนจงเปิด จงเปิดไปที่คลิปวิดีโอคลิปนี้ ซึ่งมันอยู่ใน ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ ครับ คลิปวิดีโอส่งให้แล้ว นาทีที่เจ็ด นาทีที่เจ็ด ลง driver ซี พี สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ถ้าไม่ลงจะเสียบบอร์ดไม่ได้ โอเคไหม ถ้าไม่ลงจะเสียบบอร์ดไม่ติดหาพอร์ตไม่เจอ ชัดเจนนะ นะครับ จะเสียบบอร์ดไม่เจอ เพราะฉะนั้นลงนะครับ ลงทุกคน เจ็ดครับ โอเค กลับมาที่การเขียนโค้ดของเรา ตอนนี้เราได้ LabBot ศูนย์สาม มาตั้งต้นงานครับ เราจะเริ่มเขียนโค้ด สิ่งแรกที่เราต้องทำครับ หลังจากที่เราลงตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับ ลง driver เสร็จแล้วไปที่ Tool ครับ เลือกบอร์ดครับ อี เอส พี สามสิบสอง ครับ แล้วเลือก อี เอส พี Dev Module ครับ คลิกเลือกเลย ถ้าไม่กดเลือก นักเรียนจะพิมพ์โค้ดยากมาก เราจะมีวิธีการพิมพ์โค้ดง่ายๆนะครับ ต้องเลือกบอร์ดก่อน ต้องเลือกบอร์ดก่อนนะครับ โอเคนะครับ พอกดเลือกบอร์ดเสร็จปุ๊บ ครูก็จะกดนะ เสร็จแล้วครับ เรามาเริ่มต้นที่การเตรียมโค้ดสำหรับเขียนนะครับ ด้วยการลบของเดิมทิ้ง ครูจะลบตัว Digital Write ที่เป็น High ทั้งหมดตัวนี้ทิ้งกับ Delay Digital Write ที่เป็น High กับ Delay ครับ ลบทิ้งปุ๊บ จะเหลือ Digital Write ที่เป็น Low ไว้ แล้วก็ลบ Delay สองพัน ตัวนี้ทิ้งชึบ กลายเป็นว่าตอนนี้โค้ดเหลืออยู่เท่านี้ครับ แอล อี ดี ศูนย์ถึง แอล อี ดี เจ็ด ครับ แอล อี ดี ศูนย์ถึง แอล อี ดี เจ็ด output ครับ แอล อี ดี ศูนย์ถึง แอล อี ดี เจ็ด low ครับ มีแค่นี้ครับนักเรียน ใครที่ไม่มีแลบสามพิมพ์ครับ พิมพ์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 ตามนี้กด pause แล้วเช็คดูเอา เอาละครับ เรามาเริ่ม sequential programming กัน การเขียนโปรแกรมแบบตามลำดับนะครับ ครูมาเริ่มที่บรรทัดที่ สามสิบสาม ครับ ใน loop นะฮะ ใน loop ในฟังก์ชัน loop นะครับ ครูใช้คำสั่ง digital di ครับ แล้วกด Control กับ Space Bar ครับ มันจะทำการโหลดโค้ดมาให้ครับ ครูไม่ต้องพิมพ์ครับ ครูเห็นไหมครับ ครูเห็น digital write ครูกด Enter ครับหนึ่งที ถ้าไม่เห็นก็กดเลื่อนให้มันโดนนะฮะ แล้วกด Enter แล้วก็พิมพ์ แอล อี ดี ครับ จากนั้น แอล อี ดี อะไรเบอร์อะไรเบอร์ศูนย์ครับ ครูจะให้ไฟเบอร์ศูนย์ติดก่อน แท็บ High แท็บ ปิดด้วย semicolon อ่ะอาจารย์ ผมฟังอาจารย์มาพูดถึงเมื่อกี้แล้วทำไมต้องให้ไฟ แอล อี ดี ศูนย์ติดด้วยอ่ะคือเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ครับนักเรียน แลบที่ครูจะพานักเรียนทำเป็นแลบนี้ แลบที่ดูนะครับ ไฟจะติดตั้งแต่หลอดแรก แล้วหลอดที่สองก็จะติดตาม หลอดที่หนึ่งก็จะดับ ติดไล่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 ไปจนถึงหลอดที่สี่แลบที่ครูพาทำนะครับ ไฟจะติดจากหลอดที่หนึ่งจนถึงหลอดที่สี่แล้วก็ไปเริ่มหลอดที่หนึ่งถึงหลอดที่สี่ใหม่ อันนี้คือแลบที่ครูพาทำแลบที่นักเรียนต้องส่ง หลอดที่หนึ่งติดไปเรื่อยๆ ยาวไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถึงหลอดที่แปดไม่เหมือนกันนะ พาทำแค่สี่หลอด แต่ส่งงานต้องส่งแปดหลอดนะลูกนะครับ โอเคนะ แล้วผมจะทำได้เหรอ ไม่ยาก เดี๋ยวพาทำนะครับ digital write ครับ แอล อี ดี ศูนย์ติดก่อนหลอดแรก ติดแล้วให้มันติดนานเท่าไหร่ครูจะให้เขาติดแค่ครึ่งวินาที ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าร้อยมิลลิ ครึ่งวินาที จากนั้นครับ step ที่หนึ่งหลอดไฟหลอดที่ศูนย์ติด step ที่สองครับ delay ครึ่งวิติดอยู่ครึ่งวิ แล้วทำไงต่อ step ที่สาม digital digi แอล อี ดี อีกรอบศูนย์ แอล อี ดี ศูนย์เมื่อกี้ติด ตอนนี้เราก็จะสั่งมันดับครับ สั่งติดแล้วสั่งมันดับด้วยคำสั่งดิจิตอลเอ่อเอ่อด้วยคำสั่ง low ครับ digital write low ครับ คราวนี้ ครูก็จะสั่งหลังจากหลอดไฟที่เบอร์ศูนย์ดับ ครูจะให้หลอดไฟเบอร์หนึ่งติด หลอดไฟเบอร์หนึ่งติด บางคนก็พิมพ์แล้ว แต่ครูมีวิธีการเร็วกว่านั้นครับ กด Alternate เอ แอล ที ครับ ค้างไว้ กดปุ่ม Shift ครับ ให้เคอร์เซอร์กระพริบอยู่ตรง digital write ครับ ตัวที่เราจะ Copy ครับ กด Alternate ค้างไว้ครับ กด Shift ครับ แล้วก็กดลูกศรชี้ลงครับหนึ่งทีครับ ป้าบ มันจะ Copy บรรทัดนี้มาให้เลย จากนั้นก็ไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลข้างในครับ แอล อี ดี ศูนย์ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี หนึ่ง ครับ ก็คือหลอดไฟหลอดที่สองครับ อาจารย์พูดแปลกๆ ครูไม่ได้พูดผิดครับ High จากนั้นพิมพ์ delay หน่วงเวลาครับ ห้าร้อย ครับ ตอนนี้ครูให้หลอดไฟหลอดที่หนึ่งติดนะครับ ครึ่งวินาที หลอดไฟหลอดที่หนึ่งติด เออดับครับ หลอดไฟหลอดที่สองติดครับ จากนั้นหน่วงเวลาครึ่งวินาที ต่อไปหลอดไฟหลอดที่สามครับ ดับและหลอดไฟหลอดที่สี่ติดนะฮะครูก็จะ copy บรรทัดนี้มา ชึบ copy มา อาจารย์ก็ทำไงอะเมื่อกี้ก็ไฮไลท์มันบรรทัดที่เราจะ copy แล้วกด Alternate Shift ค้างไว้ แล้วกดลูกศรชี้ลงเหมือนเดิม จากนั้นครับ แอล อี ดี หนึ่ง ครับ ต้องเปลี่ยนเป็น L แอล อี ดี ศูนย์ ครับ ต้องเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี หนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้หนึ่งติดต่อมาหนึ่งดับ เห็นไหมครับ พอหนึ่งดับเสร็จปุ๊บสองติดแทนครับ แล้วก็ delay ครึ่ง Copy มาอีกครับสองครับ แอล อี ดี สอง เมื่อกี้ติดครับ ต่อไปดับครับ ก็ต้องเป็น แอล อี ดี สอง ที่จะดับ และ แอล อี ดี ที่จะติดต่อมาคือ แอล อี ดี สาม ครับ ตอนนี้หลอดไฟครูครบสี่หลอดแล้ว อาจารย์ยังไม่ครบ มันถึง แอล อี ดี สาม ครูนับ แอล อี ดี ศูนย์ ด้วย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลอดครบนะ หลอดที่สี่ติดแล้ว ครูกดแท็บทีนึงครับ เพื่อที่จะพิมพ์ดิจิตอลครับคำสั่งปิดท้ายครับ digital write ครับ แอล อี ดี สาม แท็บครับ เมื่อกี้ แอล อี ดี สาม ติดต่อไป แอล อี ดี สาม ดับครับคำสั่งทิ้งทวนครับ มันหมายความว่ายังไงครับบรรทัดสุดท้ายทำไมไม่มีคู่เหมือนกันกับบรรทัดกับบรรทัดอื่นอ่ะบรรทัดสุดท้ายกับบรรทัดอื่นต่างไงนักเรียนดูครับบรรทัดแรกกับบรรทัดสุดท้ายครับมันจะเป็นตัวเปิดกับตัวปิดโอเคป่ะนะครับเพราะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายคือ แอล อี ดี สาม จะปิดและจะไปเริ่มใหม่ จะไปเริ่มทำงานใหม่ที่ แอล อี ดี ศูนย์ จะติดใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็ แอล อี ดี หนึ่ง ติด แอล อี ดี สอง ติด แอล อี ดี สาม ติด นะครับส่วน แอล อี ดี อื่นก็ดับตามเงื่อนไขตาม sequence ฟึบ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 ติดตาม sequence นะครับ เอาละ <coughs> ครูขอกด อัปโหลด การที่จะกดอัปโหลดได้ครับเงื่อนไขนักเรียนต้องมีคำว่า to ก่อน ไปที่พอร์ตครับ พอร์ตคอมห้า อัปโหลดไม่ได้แน่นอน อัปโหลดไม่ได้แน่นอนครับเพราะนักเรียนยังไม่ได้บอร์ดไป ครูจะตรวจบอร์ดครูจะตรวจโค้ดก่อนโดยนักเรียนจะต้องคลิกเครื่องหมายถูก Verify ครับนักเรียนถึงจะได้บอร์ดกด Verify ไปก่อนครับ ถ้า Verify แล้วขึ้นตัวอักษรสีขาวสองบรรทัด แบบในตัวอย่าง มารับบอร์ดได้ นะครับ ถ้ายังไม่ขึ้น ครูยังไม่ให้บอร์ดนะครับถ้ายังไม่ขึ้นครูจะไม่ให้บอร์ด เอาละครับคราวนี้ เอาละครับคราวนี้มาเริ่มกันที่ การ ทำให้เห็นพอร์ตครับ ถ้าเห็นแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ครูจะให้มาเอาบอร์ด วิธีการอัปโหลดครับทุกคนสงสัยว่าอัปโหลดทำยังไงอัปโหลดให้ครูดูสินักเรียนข้อที่หนึ่งครับไปเช็คที่ Tool ก่อนมีพอร์ตไหม ไม่มีอ่ะถูกแล้วเพราะยังไม่ได้เสียบ ถ้าเสียบพออ่าถ้าเสียบบอร์ดลงไปแล้ว ยังไม่มีอยู่แสดงว่ายังไม่ลง driver ต้องขึ้นแบบนี้ ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่ายังไม่ลง driver ไปลง driver ก่อนลง driver ไปดูคลิปครับ คลิปตรงนี้ครับนาทีที่เจ็ดครับ ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ ครับ ไปที่ Tool เนาะ เลือกพอร์ตเรียบร้อยแล้วหลังจากเลือกพอร์ตแล้ว อัปโหลดมี driver แล้วอัปโหลดอ่าปุ๊บก็จะกดอัปโหลดครับ กดอัปโหลดแบบนี้ครับฟึบ นักเรียนก็จะเห็นมันขึ้นเงียบแบบนี้มา Compile Sketch ครับด้านขวามือมันจะขวามือล่าง นะฮะ เสร็จปุ๊บก็จะอัปโหลดครับ อัปโหลดเสร็จสิ้นครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแบบตามภาพครับนักเรียน สิ่งที่เกิดขึ้นครับนักเรียนครับ นักเรียนดูด้านหน้าครับ หลอดไฟวิ่งจากบนลงล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ โค้ดตัวนี้ไฟจะวิ่งแค่สี่หลอด แลบศูนย์สี่ นักเรียนต้องทำให้ไฟวิ่งแปดหลอด ทำยังไง ฟังคำใบ้ ข้อที่หนึ่งครับ โค้ดของครูตรงนี้เป็น แลบ อ่าเป็นไฟสี่หลอดนะครับ วิธีการไฟสี่หลอดสังเกตเน้นที่โค้ดตัวนี้นะครับ ว่าว่ามันถึงสามแล้วมันจะไปยังไงต่อ โอเคไหม มันจะไปยังไงต่อนะครับคำใบ้ที่หนึ่งคำใบ้ที่สองครับ ตัวสุดท้ายของครูครับเป็น แอล อี ดี สาม ตัวสุดท้ายของครูเป็น แอล อี ดี สาม เขียนแบบนี้ไม่เหมือนเพื่อน ตัวสุดท้ายของเธอเป็น แอล อี ดี อะไร เช็ค แล้วเขียน โอเคไหม เช็คแล้วเขียน ครูบอกแล้วนะ อันนี้ใบ้เต็มที่แล้ว อย่าใช้คำว่าใบ้เลยเรียกบอกเลยเนี่ย โอเคครับ คราวนี้ ใครที่ test โค้ดเสร็จแล้ว ยกมือ Verify โค้ดเสร็จแล้ว กด Verify โค้ดแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ยกมือ เดี๋ยวครูตรวจโค้ดแล้ว ครูจะให้เอาบอร์ดไปใช้ไป test Extra วันนี้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ Extra วันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่ต้องส่งคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอครูขออนุญาตโชว์ของเพื่อนนะครับ คนนี้ทำงานได้โอเค มีสี่อย่างนะครับ กลุ่มครูต้องการสี่อย่างนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งสมาชิกในกลุ่มอย่างน้อยหนึ่งคนเห็นหน้าหนึ่งคน อย่างน้อยหนึ่งคน เห็นหน้า แนะนำตัวด้วยครูจะได้เช็คว่าเป็นใครในกลุ่ม โอเคไหมหนึ่งคนให้เห็นหน้า ครูกลัวไปเอาคลิปวิดีโอกลุ่มอื่นมา ไม่มีอะไร ถ้าไม่ให้แนะนำตัว จะไปเอาคลิปวิดีโอกลุ่มอื่นมาแล้วมาแล้วมาบอกว่าเอ๊ะนี่นี่ของกลุ่มผมครับอ้าวครูไม่รู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องแนะนำตัวครับ สมาชิกในอย่างน้อยหนึ่งคนหนึ่งคนก็ได้ หรือจะใช้หลายคนก็ไม่ได้ว่ากันสองต้องเห็นโค้ดครับ เพื่อที่ครูจะได้รู้ว่าเธอเขียนโค้ดจริง โอเคไหมสามเห็นการอัปโหลดครับ กดอัปโหลดเมื่อกี้ อัปโหลดยังไง ขั้นตอนอัปโหลดเมื่อกี้ กดปุ่มอัปโหลดเลือกพอร์ตแล้วกดปุ่มอัปโหลดใช่ไหมอ่าคุณต้องเห็นการกดปุ่มอัปโหลดครับ เพราะอะไร เพราะมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ครับ เอาบอร์ดที่เพื่อนโหลดโค้ดเสร็จแล้วทำงานได้แล้ว เอามาถ่ายคลิปส่งครู โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องมี ในคลิปต้องมีการกดอัปโหลดครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นตัวหนังสือแบบนี้อ่า ต้องไม่ error ครับ แบบนี้ และสุดท้าย ต้องเห็นบอร์ด ว่ามันทำงาน ในขั้นตอนนี้ในในกิจกรรมนี้นะครับเป็น lab สามต้องกด reset แต่ lab สี่ไม่ต้องกดครับมันจะวิ่งเอง หลังจากที่นักเรียนกดอัปโหลดเสร็จโอเคไหม นะครับง่ายเนาะ อัปโหลดใส่ลิงก์อะไรก็ได้ YouTube Facebook ไลน์ TikTok อ่ะและก็เอาลิงก์มาวางที่เดิมครับใกล้ๆกันกับที่วางโค้ดครับ ใกล้ๆกันกับที่วางโค้ดครับ วางข้างๆกันกับที่วางโค้ดครับตรงคลิปลิงก์ตรงนี้ นะครับ วางลิงก์ใส่ตรงนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนะครับครูจะได้ตรวจ นะครับ โอเคครับ ใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวสั่งตรวจอขอยกมือขอตรวจได้เลยนะครับ